เรื่องลุงมากเกินไปสิสมองจะเสื่อม
สวัสดีค่ะ ช่อง อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะวันนี้มา
มาเล่นกับเราสิเออมันจะดีอ่ะอืม
ชมบรรยากาศนะคะคุณลุงทำห้องให้น้องโอมนะคะ
เนาะ อืมจะไม่เล่นเรื่องลุงวันเดียวได้ไหม
จ่าเอ็มก็มาแล้วนะคะ วันนี้ พอดีเอตยามีรำตอนเช้านะก็เลยได้แวะเข้ามานะคะถ่ายคลิปที่นาคุณลุงนะคะ
อีกอย่างหนึ่ง จ้ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะพี่ยูบ๊ายบาย
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะพี่ยุนะเออ เอาแล้วแอดมินจัดการแล้ว
คุณลุงทำห้องนะคะ
นะโอเคค่ะ ฝากไปชมคลิปนะคะลงคลิปไปแล้วนะคะขอบคุณทุกสิ่งท่านมากค่ะสวัสดีจ้าฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ประยุทธ์ไม่มีใครสนใจเลย คลิปสองใจค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะ มาดูคุณลุงช่างนะคะทำห้องนะคะวันนี้
คนอะไรงงงง
พูดไม่ดัง
เสากลาง
บนอะไร
เอาดังๆเอาดังๆหรือพี่แอน
กลางต้องขยับมาข้างหน้านี้
เอาพูดค่อยเหรอ
ลงคลิปก่อน
ถ้าจะเอาตรงนี้มันก็ต้องดันนี้ออกไป
อืม
หน้าเสาไม่เข้าเลย อืมตรงนี้นะที่ถูกต้อง ท้ายมันแล้ว แล้วเรานั่น ได้ ก่อบล็อกมันจะตรง
ไล่ จริงเปล่าจริงเปล่า ชอบดีใจเอ็มได้เต็ม
ครับ อย่างนี้ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนโทนี่
ค่ะเอมิลียาก็จะถึงเวลาทำงานแล้วนะคะก็จะ
ตัวช่วยมาแล้วค่ะตัวช่วย ดีจ่าเอ็มมาถึงแล้วนะคะ
วันนี้เราพามาดูนะคะ ก็จะ ชมบรรยากาศนะคะ
แต่เหล็กข้างบนมันได้หกเมตรอะเนาะ
ว่ามีอะไรมั่งนะคะ ไม่ได้มาแค่หนึ่งวันนะคะพี่แอน ไม่ได้มาหนึ่งวันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งโห
เราเอากึ่งกลางนี่
สุดยอดเลย
ดูค่ะดูเลยค่ะดูเลย
กึ่งกลางเสาใช่ไหม
มีอะไรเปลี่ยนไป
โอ
นี่นะ
้
เอาแอชิดมาแล้วค่ะพี่น้อง
เก้าโมงแอดชิดมาแล้ว
เนี่ย
โอ้โห
แอดชิดนะคะ
ลุงเบ้านาป้านามาแล้ว
ค่ะ
อันนี้ขึ้น
โอ้
อากาศดีอากาศดี
อากาศดี
เก้าโมงที่ไหนคะลุงยกตั้งแต่
เออ มาแล้ว
เช้าเลยนะคะ
มาหอนเลย
ค่ะมาแล้ววิศวกรรมของเรา
ค่ะ
วิศว กะมาแบบเสื้อสีเหลืองเลยวันนี้ แบ็คเทิลดูเสื้อสีแดงนะ
โอ้คนละสีเลยนะโอ้
เออ
แดงแดงน้ำตาล
เออ
อันนั้นได้เสือตัวเก้าวันนะสามมือเหรอได้เสือตัวนี้นะ
โอ้โหวันนี้คนละสีเลยฮะทีมทำงานนะ
สีน้ำตาลเนี่ย
โอ้ผมมีหกโตเจ็ดโตนะครับ
แรงมาเนาะไปมันตัวเดียวเลยล่ะ
ลุงช่างใส่เสื้อตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ยเห็นใส่ทุกวันเลย
<chuckles>
กางเกงก็ยังเหมือนกันเลย
ลุงช่างบอกมีเสื้อต้องหกตัว
โอ้ยใส่เสื้อเมื่อวานก็เหม็นมาเลยเนาะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ซักซักกันได้เฮ้ยเบิร์ดอะไรหกโตนะเฮ้ย
ถึงก็เจอแซวเลย
ได้ไหมวะ มันเสาร์มาเนี่ย
ต้องดึงอันนี้บ่เสานั่นบ่ ต้องดึงเรียนไปแล้วลูก
เป็นการจับระดับเสานะคะ ก่อนที่จะเชื่อมเหล็กนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่
เอามาไหมเอ็น ปล่อยเสื้อตามหัวเล็ก
ผิดหนารูปร่างนะของการต่อเติมห้อง
ค่ะ
นะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
ลุงมีผู้ช่วยอีกแล้วนะคะ
โอ้ย
เลย
เมื่อกี้
หิวกาแฟดิ
เมื่อกี้
ไปเสียดิ
หิวกาแฟแล้ว
จ่าเอ็มมานะคะวันนี้
จังหวะนี่ล่ะ
นะตอนนี้ลุงช่างหิว
ก็แอดชิดมานะ
ลูกเขาแล้วไป
กาแฟแล้ว
คะ
ไปส่ง
พี่น้อง
ค่ะ
ดิ
มัน <chuckles>
มื้อนี้วันเสาร์
บ่
วันเสาร์
โอ้ วันเสาร์กินกาแฟสวยแล้วกันเนาะ
ลุงช่างบอกทำไมแอดมินถึงไม่ไปโรงเรียนอ้าววันนี้วันเสาร์ไปโรงเรียนเฮ็ดหยัง
ค่ะ วันนี้มาอัปเดตดูนะคะ ว่าลุงช่างทำอะไรนะคะ
อืม
ลุงช่างทำห้องให้น้องโอมนะคะ
พี่น้อยวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรีย
ค่ะ มีผู้ช่วยนะคะ
น
ผู้ช่วยก็พี่แอนนะคะ พี่แอน ขยันมากเลยนะคะ ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะพี่แอนสุดยอดจริงๆเลยพี่แอน
ค่ะ
พี่มีพี่แอนกับพี่เสือนะคะ
ค่ะฝากช่องคุณนิตยาด้วยนะคะ
นี่ขอบคุณค่ะ ค่ะ เมื่อเช้าหนูมารำเขาบอกพี่แอนกับพี่เสือนะคะ
นะ
มาช่วยลุงยกเสา
ฝาก เอฟซีช่องคุณนิตยากดติดตามด้วยนะคะ
<chuckles> โอ้พี่แอน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะช่องใหญ่
ชีพปากแปรมาแล้วนะคะ
ค่ะ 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 ตอนเช้านะคะ ก็มีคุณลุงช่างก็มีพี่เสือนะคะ กับพี่แอนนะคะ มาช่วยนะคะ ยกเสานะคะเนาะ พี่แอนยกเสากี่คนคะเมื่อเช้าเนี่ย
ยกเสาเหรอคะประมาณสี่ห้าคนค่ะ ก็เป็นยูทูบเบอร์เรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นเสาเอกเป็นเสาเอก
ค่ะ ค่ะ เมื่อเช้าก็ยกสี่ห้าคนนะคะ พอดีสายมาก็จ่าเอ็มนะคะ มาสมทบแล้วก็ แอดชิดนะคะ มีผู้ช่วยแล้วนะคะ ค่ะ คุณลุงก็มีผู้ช่วยแล้วนะคะ มาอัปเดตในห้องของน้อง โอมนะคะ เดี๋ยวแอนนิตยาก็จะมา พามาชมนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็จะพาไปดูที่ครัวกลางนะคะ จะพาไปดูที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะ แอนนิตยาไม่ได้มาหนึ่งวันนะคะ ดูอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ไปดู กันเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ สมพรปากแอนนิตยาไม่ได้มาแค่หนึ่งวันนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ไปชมกันเลยนะคะ
น้อยก้อนละกันก็แจมาว่าถ้าเป็นรูปบุญน้ำเขาในเด้อ
ค่ะ นี่นะคะ โอ้โห นะคะ ค่ะ โอ้ ค่ะ ดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ได้มาหนึ่งวันนะคะป้าไทยบ้านได้ครัวใหม่เลยนะคะ ดีใจกับป้าไทยบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาฝากท้องไว้บ่อยๆนะคะป้าไทยบ้าน ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะพาทีมช่างมาฝากท้องบ่อยๆนะคะ วันนี้ทีมช่างก็ไปทำงานที่จำปาดงนะคะป้าไทยบ้าน ได้ค่ะได้ นี่ค่ะ ก็จะทำนะคะคุณช่างเมื่อวานนี้ค่ะมาอัปเดตดูนะคะ ค่ะมาเนี่ยมาหนึ่งวันนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างที่ร้าน สมพรปากนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ คุณลุงช่าง คิดไวทำไวนะคะ ค่ะ สุดยอดจริงๆ ค่ะ เราก็จะได้ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใหม่นะคะ ดูดีมากเลย เพราะว่าเวลาฝนมาก็จะไม่เปียกนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ อืม สุดยอดจริงๆ ค่ะ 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 ค่ะมาอัปเดตดูนะคะ ที่ครัว ร้านสมพรปากนะคะ ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ โอ้ พี่ชัยก็มาแล้วนะคะ วันนี้แอดชัยนะคะ ค่ะ
แล้วเราใช้หมูหน่อยไปย่างเอามาเลย
ค่ะ
ไม่มี ต้มหมด
สวยงามมากเลย
ต้มหมดเลยไหนวันแล้ว
เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะคะ
ต้มมาเลยข่อยสิเอาออกมาล้างแล้วข่อยสิต้มเบิด
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอ็นตยาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ที่ นาคุณลุงช่างนะคะ กับป้าแปลงผักนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ เอ็นตยาก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็แนะนำนะคะ เอ็นตยาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ
ปลา
ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ